อ้าว สวัสดีพี่น้องทุกคนเมื่อมื้อนี้พี่น้องมาโฮมกันหลายเพิ่นว่า เว้าไอ้นั่นเว้านิทานให้ฟังเนี่ยนะเรื่องที่มันมีเคยเพื่อเคยเล่านะเอ้า
รอมาเด้อ
ผู้ค้าก็ละเล่าฟังจากเรื่องหนึ่งเอาเรื่องเอาเรื่อง ยักษ์เนาะครับยักษ์ ยักษ์นี่ตามปกติเลยยักษ์ตัวนี้เนี่ยเป็นยักษ์จบยักษ์ดียักษ์มีกินคนแต่ว่าถ้าพิษเงื่อนไขมันกินเราได้
มันได้เงินไทยหลายก็ได้กระดอก
เออถ้า ก็เลยไปหาคอตื่นมาแต่ละมื้อไปหาคออยู่นำผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่าถ้าไม่ได้งานเฮ้ยยักษ์เอ็ดนี่มันละกินเจ้าของรถ
โอ้ย
เออ
ได้อยู่บนนบ
บัดนี้ก็เลาะไปเลาะไปเจอ
จะได้เลยเนาะ
สุดบ้าน
เอามาโหดโลกใหม่
ไปคออยู่เฮือนน้ำกับเฮือนนั้นก็มีเอาเฮือนนี้ก็มีเอา บัดนี้รถได้โรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง นักเรียนสาวกว่าคนคู่ผู้เดียว เป็นคู่ผู้สาวก็มีมีเท่าไปเลยเนาะ เป็นตะเบิ่งอยู่ ก็เลยพอได้ยักษ์กายมาละห้องเออยักษ์ยักษ์ยักษ์มาพี่เพิ่นว่า เอ็ดเพิ่นมาอยู่นำแน่ไม่ได้พูดสอนนักเรียนสอย ไม่ได้พูดตัดหญ้า เออ ตกลงกันแล้วยักษ์ก็บอกว่าเห็นขาน้อยอยู่นี่เห็นเหมือนงานเนื้อขาน้อยเอ็ดนี่ขาน้อยกินได้ เออกินก็กินเพิ่นว่า
จะแม้มันเงินไทยหลายเนาะ
เออขาน้อยละกินคู่กับนักเรียนขาน้อยละกินจนหมด เห็นเห็นงานมีได้งานเนื้อยักษ์เอ็ดนะ บัดนี้ก็ตื้อมือใหม่มากัดยักษ์กัดเฮาไปของานอันคุณครูมื้อนี้ละเฮ้ยยักษ์เอ็ดเผอ เอ้ามื้อนี้ไปตัดหญ้าพุ่นเด้อเลาะหูพุ่นละแต่ต้นมะม่วงมะมีนะห้ามตัดตัดแต่หญ้า ตัดแป๊บเดียวยักษ์กับพัดสมือเสกคาถาพิ้วเทมัดหญ้าก็ดิ เออ
บ้านนั้น
โย
พอแล้วกระดาษ
เอามือไม่ไหมบาดนี้ครับยักษ์เอ้ยมื้อนี้ไปกวาดขี้เหยอะเด้อรถยักษ์เสกคาถาเป้าพิ้วมัดเบื่อมะม่วงรถน่ะตายกูตายคู่บัดนี้ มัดมันกินกูคักๆบาดนี้ เออ บัดนี้มือละอยู่ในมาได้เดินไปรถบัดนี้เรามือสุดท้ายแล้วเมดแล้วคู่กับเมดปัญญาแล้วมือนี้เลย กูกับนักเรียนกับคู่เนี่ยถือยักษ์กินคักๆเลยบัดนี้
ได้หมดทุกอย่างแล้วเนาะ
พอดี คอยเห็นแล้วยักษ์มันละมาของานเนาะเอ
<laughs>
อย่างมาปั๊บกับ คุณครูครับมื้อนี้ได้งานเพื่อเพิ่นว่า คุณครูก็โอ้ยก็เลยยืนขึ้นไปยืนมารถ เนาะเอ็ดเพื่อเนาะอะไรบัดนี้
ได้ได้
เลยเอามือโจกเข้าไปใน กระโปรงเนาะโจกลงไปโจกลงไป
เก่าขึ้นขั้น ขั้นขึ้นเก่า
จักเราบอกโอ้เนาะคือความคืดปั๊บหนึ่งหนึ่งดึงออกปึ๊ดเอามาเส้นหนึ่ง เอาเพิ่นว่า มึงเอาไปให้มันซื้อเออเอ็ให้มันตรงเออ มือใจเธอเวลาเจ็ดมือ ยักษ์ก็รับไปพบจับไปยุบไปเออ ยักษ์เมื่อฮอดเฮือนฮอดบ้านพักกัน ฮีดแล้วฮีดปึ๊ดเอ้าหดคือเขา
<laughs>
ฮีดหดคือเขา
แห้งแล้วบ่
เอาไปล่นไฟบัดนี้ดังไฟล่นแห้งหดเฮาบัดนี้ เสกคาถาเป้าเสื้อปัดพิ้วบัดแห้งย่องนี้ ครบเจ็ดมือมาหลด เอาไปส่งบัดนี้ยอมแล้วเราเป็นขี้ข้าคู่แล้วนี่ไม่ได้กินละบัดนี้เราเอาไปส่ง เอาอันคนคู่น่ะไปส่ง
ผู้ไปส่ง
เอาคนเพชรคู่เราไปส่งเฮ็ดไม่ได้แล้วเฮ็ดให้มันซื้อนี่มัดปัญญาคือว่า ตายได้เป็นขี้คอยโรงเรียนนี่ละ เปิดประตูเข้าไปคู่กับเส้นอยู่แล้วบัดยักษ์มันต้องเฮ็ดได้คือว่า เพราะว่ามันได้คาถาเส้นอยู่นี่ บัดนี้เรา เส้นไปเส้นมาแล้วสิ้นกระโปรงคู่ละลุด
สายยางยืดมันหลุดบ่
เออสายอยู่มาลดลดอ้อมดอันหนยักษ์อันหนคู่เนาะนอนเป็นล่มง่ายตึ้งลงไปลด เอ่อหนลดอ้อมดทั้งนั้นลด ยักษ์กัดก้มลงกราบโอ้ยยอมละขน้อยว่า ยอมหมดกัดเส้นเดียวแค่นี้ก็ตายแล้วเรามาส่งแล้วก็เส้นมาหมดจุ่มนี้ ตายคักๆยอมเป็นขี้คอยลงเล่นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ แต่ตอนนั้นมาเราคู่กับนักเรียนก็เลยได้พันโลงประจำตำแหน่งมาเลย
ได้ได้พ่อลงไปจับแดง
เออก็เลยเป็น
เออมีได้ข้อแม้กัน
ส สพทก็เลยบรรจุยักษ์เป็นพันโลงเลยนักการพันโลงจบ
จบ
ตะกี้มีสปทอยู่บ่
<laughs> ชัก
ม้วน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 
ชัก ปณิธาน
จะไม่ว่าได้ที่งานเมา
<coughs>